ครับสวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านครับ เหมือนเดิมครับ มาวิเคราะห์ เครื่องยนต์มาวิเคราะห์ เซนเซอร์ต่างๆด้วยด็อกเตอร์ เอ พี ไอ Smart Garage นะครับ รถคันนี้เป็นรถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ซึ่ง ผมจะ ทำคลิปแนะนำเพื่อนช่างที่ เพิ่งใช้ด็อกเตอร์มือใหม่นะครับ ว่าถ้าเกิด ตัวเลข ในหน้าพารามิเตอร์ ขึ้นแบบนี้ แสดงว่าอะไร หรือแนวโน้มไปทางไหน หรือ จะต้อง reset ไหมหรือไม่ต้อง reset มาดูกันครับ อันนี้ผม เปิด สตาร์ทรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการเข้า การวินิจฉัยเครื่องยนต์นะครับ ให้เข้าไปที่ K-Line นะครับมี K-Line กับ โอ บี ดี ทู ให้ใช้ K-Line นะครับ ส่วน โอ บี ดี ทู นี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งมันจะมี เครื่องมือเฉพาะ หรือ เป็นบางเป็นบางรุ่นยี่ห้อ รุ่นใหม่ๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อันนี้เรามาดู K-Line ในรถเวฟ ร้อยสิบ ไอ ปลั๊กนะครับปลั๊กจะอยู่ตรงนี้ นะครับ หลายท่านจะรู้แล้วล่ะ เข้าไปที่ Honda นะครับ กดโอเค แล้วก็ เข้าไปที่ เวฟ ร้อยสิบ ไอ เวฟ ร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า step สี่ห้านะครับมันจะมีหนึ่งหรือสาม หนึ่งถึงสามแล้วก็สี่ห้านะครับ เราดูรู้ได้ไงว่า step หนึ่งถึงสามหรือสี่ step สี่ห้ามาดูตัวนี้ครับง่ายๆดูที่เรือนเลขนะครับถ้าเป็น step สี่ห้าในหน้าด็อกเตอร์เนี่ย มันจะเป็นสามเส้นหรือ มันจะมี ที พี เอส นะครับหรือดูสาย สายตัวนี้ครับจะเป็นสามเส้น สายสัญญาณจะเป็นสามเส้นแต่ถ้าเป็นอ่า step เวฟร้อยสิบร้อยยี่สิบห้า step หนึ่งสามน่ะมันจะเป็น map อ่า map sensor จะเป็นตัวใหญ่จะเป็นห้าสายนะครับสังเกต เข้าให้ถูกรุ่น นะครับเข้าไปที่ เวฟ ร้อยสิบร้อยยี่สิบห้า step สี่ห้านะครับแล้วก็กดโอเค ตอนนี้ขึ้น มีอยู่สี่หัวข้อนะครับ แสดง แสดงหน้าพารามิเตอร์ข้อมูลนะครับหัวข้อที่สอง ดูรหัสผิดปกติหัวข้อที่สาม reset รหัสผิดปกติหัวข้อที่สี่คือมอนิเตอร์ ไปทีละหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือ แสดงแสดงผลพารามิเตอร์หน้าพารามิเตอร์นะครับ มันจะมีบอก ความเร็วรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ ตำแหน่งองศาเรือนเร่งนะครับ มันจะขึ้นตามมือองศาเรือนเร่ง ประมาณนี้ครับองศาการจุดระเบิดแรงดันแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ อ่ะตัวนี้ผมจะให้ดูตัวนี้ก่อน รถคันนี้ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ปรับส่วนผสม แอล ที เอฟ นะครับผมจะให้ดูตัวนี้เลย ตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้หมายถึงอะไร ตัวนี้ อ่า ผมจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือ ปั๊ม ปั๊มติ๊กหรือปั๊มแรงดันเชื้อเพลิง ทำงานไม่เต็มที่ อาจจะทำให้เครื่องติด แต่ไม่ได้เต็มที่นะครับ กล่องจะชดเชยน้ำมันให้ ให้ให้ให้พอขับได้แต่ขับไม่ ขับไม่ดีประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราจะ reset ล่ะ ถ้าถ้าเจอตัวเลขนี้อย่าเพิ่งไป reset นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหัวข้อที่สองดูรหัส ผิดปกตินะครับ อ่าไม่มีไม่ต้องไปสนใจตัวนี้นะครับรหัสผิดปกติ หัวข้อที่สาม reset อันนี้อันนี้ผมจะไม่ reset นะครับจะไม่แนะนำให้ reset ไปหัวข้อแรกดู อ่าไปดูค่า แอล ที เอฟ เลย หนึ่งจุดสาม ก็คือแนวโน้ม ไปทางแรงดันปั๊มติ๊กนะครับไม่สมบูรณ์ ถ้าเราไม่ไม่ใช้เกียร์วัดแรงดันอ่าเครื่องมือตรงจุดเนี่ยเราดูหน้าพารามิเตอร์ในหน้าด็อกเตอร์ได้เลยว่า ถ้า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ขึ้นไปเนี่ย อ่าแนวโน้มไปทางแรงดันปั๊มติ๊กครับให้เรา ทำการแก้ไขก่อนนะครับตอนนี้ผมมีเกจวัดจะให้ดูว่าตัวเลขนี้แรงดันปั๊มติ๊กอยู่ที่เท่าไหร่ ขึ้นอยู่ที่ประมาณ ประมาณสองบาร์ประมาณครึ่งหนึ่งอะครับ ไม่ถึงสาม ปกติถ้าใช้ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณสาม สองจุดเก้าแปดอะไรประมาณนี้ครับแต่อันนี้ พอพยุงเครื่องให้ติดได้ ไม่เต็มที่นะครับ อันนี้คือตัวเลขมันบ่งบอก แนวโน้มไปทางปั๊มติ๊กนะครับถ้าเกิดเรา ไป reset ปุ๊บมันจะคืนค่านะครับคืนค่าโดยที่เราไม่ยังไม่ ทำการแก้ไขแรงดันปั๊มติ๊กอ่าปั๊มติ๊กก่อนหรือเปลี่ยนมอเตอร์ก่อน จะทำให้มันกลับเข้าค่าโรงงานการจ่ายน้ำมันมันจะไม่มีค่าชดเชยจะทำให้รถ สตาร์ทติดยากแล้วก็บิดไม่ขึ้นหรือไม่ติดเลยนะครับ สำหรับช่างมือใหม่ขอแนะนำไว้อย่าเพิ่งไป reset นะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อน reset ให้ทำการแก้ไขให้ถูกถูกจุดก่อนนะครับให้ตรงจุดก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าหัวข้อที่สี่หน้าพารามิเตอร์ครับ เนี่ยด็อกเตอร์มันจะขึ้นประมาณนี้ครับเนี่ย มันจะขึ้นสีแดง หนึ่งจุดสาม มันจะเตือนไว้เลย มันจะขึ้น หาสีแดงเลยเตือนเลย หนึ่งจุดสาม ประมาณนี้ครับ เนี่ยถ้าเจอตัวเลขอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไป reset นะครับ ถ้าลูกค้าพร้อมเราก็ทำการ แก้ไขปรับเปลี่ยน ชิ้นส่วนอุปกรณ์ ให้ดีก่อน ค่อย reset ถ้าไม่งั้นรถมีปัญหานะครับ ฝากไว้สำหรับ คลิปนี้นะครับนายช่างมือใหม่ หรือนายช่างที่ยังยังไม่รู้นะครับ ฝากไว้ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัวเลขต่างๆ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ